สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พายุเข้าจะพี่น้องไฟดับเฮ็ดอัน ไฟดับอินเทอร์เน็ตก็ดับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ถือโอกาสมาถ่ายคลิป ดอกเฟื่องฟ้าสีชมพูงามๆให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งผัก คุณตูหรือว่าใบแมงลักนะจ๊ะพี่น้องเป็นดอกอีกแล้วจะได้ตัดแต่พี่น้องจ๋า ตัดเอาดอกเพิ่นออกเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่เฮาเฮาบ่ตัดเพิ่นจังซี่นะจ๊ะเดี๋ยวต้นเพิ่นก็จะแก่ไปจังซี่จ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวติ๋มก็จะมาอันตัด ตัดดอกเพิ่นออกเนาะค่ะพี่น้องจ๋าให้เพิ่นไปมียอดอันอันนี้ไว้ใส่แกงไว้ใส่หยังจังซี่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า อยู่บ้านเหมือนเดิม มามองเดิม ที่เดิมเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งนกพิราบเพิ่นมัดมัดจิกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า มุมเดิมแต่เพิ่มเติมเนี่ยแหละพี่น้อง นะคะ นี่ ที่มีสีสีขาว อมชมพูม่วงม่วงนิดๆเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะพี่น้อง อันนี้สีขาวที่เป็นชั้นๆนะพี่น้องจ๋า อันนี้อีกมือนึงเด้อจ้ะเด้อ นะคะพี่น้องเพราะว่าอากาศร้อนเนาะค่ะเนาะ ถ้าเพิ่นได้สารอาหารดีเพิ่นก็จะงามพี่น้อง นี่จ้ะ ติมกับมาชื่นชม ดอกคุณนายตื่นสายเนี่ยค่ะพี่น้องติมมากมากพี่น้อง มักก็คือว่าชอบพี่น้องนี่ค่ะ เมืองสีเพิ่นพี่น้อง งามน้ำติมบ่ ที่มัก มักลายพี่น้อง <laughs> ชอบหลายจังสิหลายๆชั้นนะพี่น้องงามดีพี่น้อง ค่ะพี่น้อง อันนี้อีกมือนึงเด้อจ้าพี่น้องจ้า นะคะ อันนี้เป็นสีขาวพี่น้อง เป็นสีขาว เดี๋ยวกิมติมจะเด็ดเนาะจ้ะเนาะเด็ดที่เป็นสั้นๆนี่พี่น้อง จะเอาปักช่ำอีกพี่น้องให้เพิ่น ให้เพิ่นอัน ขึ้นมาหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ จะได้เบิ่งจะได้แง่งเนาะพี่น้องเนาะ โอเคมือนี้ซ้ำนี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจะมาทายมือมือหนะมือใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ติมว่าอันต้นยังสี่นะคะพี่น้อง ที่หลายๆชั้นนี่ เพิ่น เพิ่นบ่ได้แบบงามเร็วคือจังอันที่มีอันชั้นเดียวพี่น้อง ติมก็แปลกมือกันจ้ะ เดี๋ยวติมจะเด็ดเพิ่นไปช่ำนะพี่น้องเนาะ นะคะพี่น้องเด็ดเพิ่นไปช่ำให้เพิ่นอัน หลายๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย งามงามพี่น้อง นี่แหละจ้ะติมกระหมุนเวียนอยู่นี่แหละเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ฝากช่อง Tim channel สบายสไตล์น้ำในเด้อจ้ะพี่น้อง ก็อยู่แบบเรียบง่ายนี่แหละจ้ะพี่น้อง อยู่จังไหนฮะไม่มีความสุขนะจ๊ะเนาะ จ้าพี่น้อง พันบานเต็มที่แห้งงามพี่น้องเบิงเบิง เบิงพี่น้องจ้า เบิงพี่น้อง <laughs> อันนี้ดอกใหญ่พี่น้องจ้า พี่น้อง ค่ะ ให้เบิ้งน้ำน้ำติ่มอีกเนาะจ้ะเนาะ งามหลายพี่น้องจ้ะ อันนี้เดือนเมษาเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ต้นเดือนเมษาพอดีพี่น้องจ้า สุดยอดความงามเลยจ้ะพี่น้องเบิ้ง นะคะพี่น้อง นะคะ เบิ้งอันนี้ก็อันอันนี้ก็สีขาว นะจ๊ะเนาะ อันนี้เพิ่นบานเต็มที่พี่น้องจ้ะ พี่น้องเนาะ งามหลายพี่น้องเอ้ยติม นะคะ อัปเดตได้จ้ะเด้ออัปเดต คุณนายตื่นสายนะคะเนาะพี่น้อง ป้าป้าติมทานยางเนี่ยจักหน่อยอ่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ้ะ นี่พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นกำลังตุ่มๆนะจ๊ะเนาะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ นี่ชวนชม ชมพูดอกเล็กนะจ๊ะเนาะพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวรออันดอกอัน ดาวเรื่องบานเนาะบัดนี้พี่น้อง นี่แหละจ้ะ ความสุข ฮะ อยู่บ้านพี่น้องจ้ะ ความสุขที่แท้จริงเนาะพี่น้องเนาะ ติโมยี่อย่างมากมายหรอกจ้ะพี่น้อง อยู่จังสี่แหละค่ะพี่น้อง ได้ทอันได้อย่างก็ถอนหญ้าออกนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ได้ถอนหญ้าได้ใส่ปุ๋ยได้จ้ะมื้อนี้เนี่ยค่ะพี่น้อง นี่ท้ายอีกมือนึงเนี่ยค่ะพี่น้องดอกดอกเพิ่นนะคะ นี่จะเป็นสีขาว เป็นชั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาดอกไม้ดอกคุณนายเตียนสายมาอวดอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ยค่ะ หน้าหนาวเพิ่นจะงามกว่านี้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นอากาศเย็นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ติดไทยในเดือนมีนาคม แล้วก็จะเมษาเลยจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ยังเลยมีความงามให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ใบแมงลักเรียกว่าคุณตู่นะจ๊ะพี่น้องจ้า อันนี้ก็ นี่ อันนี้ก็ต้นไม้มงคล พี่น้องเนาะ ใบหม่อนเอาออกแล้วพี่น้อง ไม่มีใบหม่อนแล้วจ้ะ ค่ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งดอกไม้น้ำติ๋มไปเนาะจ้ะพี่น้อง นะคะ นะคะ สีงามๆพี่น้องจ้ะ สีสวยๆสดชื่น เห็นแล้วกะ มีความสุขพี่น้องจ้ะ <laughs> มีความสุขอย่างวัดตีความสุขที่ว่า ได้เห็นเพิ่นตื่นเพิ่นอันนี้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้องจ้า อันนี้ก็คือ กลับมาดอกทองอุไรพี่น้องเนี่ยค่ะ ความงามให้ได้ชื่นชมได้ ได้เห็นเนาะจ้ะพี่น้องจ้า โอเคจ้า Timขอฝากช่องเนาะค่ะเนาะ Tim channel สไปสไตล์เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ Tim นำเนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะ Timเก่าอ่ะว่าว่าค่อยเก่งพี่น้องจ้า เบาแต่ส่วนมากกับจะบอกแต่คำเก่าๆเนาะพี่น้องเนาะ ถ้า Timมาเอาผิดพลาดประการใด Timก็ขอโทษขออภัยได้หลายเด้อค่ะพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้าเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ